แมงแคงทอดในกระทะอาจารย์บอกว่ามีฟองผุดขึ้นมาแสดงว่ายังมีน้ำอยู่ข้างในยังต้องทอดต่อไปจนกรอบเจียวกระเทียมใส่โหระพาผัดให้เข้ากันอาหารจานนี้ดูน่ากินแต่กินไม่ได้เนื่องจากการกินแมงแคงเป็นสิ่งผิดกฎหมาย นี่คือเหตุการณ์วันที่ 27 เมษายนกรมป่าไม้สาขาจาอี้จัดงานราชากินแมลงให้ความรู้เกี่ยวกับแมงแคงเจ้าหน้าที่สำนักงานอาหารและยาเข้ามาควบคุมถ่ายวิดีโอตลอดทั้งกิจกรรม ชีอี้รุ่ยนายกสมาคมการศึกษาสิ่งแวดล้อมบอกว่า
我们其实在出口自然教育中心，希望倡议这样的一个思考思维，从国际的角度
จริงๆแล้วเราจะสะท้อนวัฒนธรรมอาหารการกินของต่างประเทศในต่างประเทศมีการบริโภคแมงแคง
来讨论我们对于饮食文化的一个反思。
อาจารย์ที่สอนการปรุงอาหารบอกว่าเป็นเพียงการเสนอแนวความคิดในวันนั้นมีการสาธิตเมนูแพนเค้กดักแด้ผึ้งด้วยแต่ในวันนั้นมีใครกินแมงแคงหรือไม่หวังสูเจินรักษาการหัวหน้าฝ่ายของสำนักงานอาหารและยาบอกว่าฉันไปตรวจสอบในวันนั้นไม่มีใครกินแมงแคง
当日前往查核，并未提供给民众食用。
เจิ้งจินเถิงเลขาธิการกรมป่าไม้สาขาจาอี้บอกว่า
这个部分，我们未来在环境教师在
ในอนาคตการจัดหลักสูตรฝึกอบรม
实际操作这些课程的时候，
จะมีการปรับปรุงเนื้อหาการสอน
我们也会让环境教师来做课程上的内容的调整。
กรมป่าไม้สาขาจาอี้จัดกิจกรรมราชากินแมลงเนื่องจากแมงแคงสร้างความเสียหายต่อต้นลิ้นจี่และลำไยในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่กิจกรรมนี้เกือบละเมิดกฎหมายอย่างน่าหวาดเสียวแสงชัยกิตติภูมิวงศ์ RTI ไต้หวัน